ที่เป็นแก้วตั้งแปลว่าเป็นม
นอกจากนี้ยังส่งเสริมกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าพื้นเมืองกลุ่ม
ีวาซาบิใส่อยู่ ต่อ
วาซา
ชาติพันธุ์
ไปตาเขา
บิ
กะเหรี่ยง และกลุ่มงานแปรรูปสตรอเบอรี่และก๊าซผักแพรกอินทรีย์
เอาเก้าอี้เขามานะ
ทั้งนี้แปลงสาธิตพืชผักผลไม้จะใช้เป็นพื้นที่จัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรมการผลิตและการแปรรูปและ
หนึ่งอีก หนึ่งอัน อันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แก้วตั้ง nutcha ตายเองอ่ะของเขาหนึ่งอัน
อ่ะเขาตาย
ผลิตทางการเกษตร ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569
นัชชามานี่ โยนลูกเต๋า
เพื่อให้เกษตรกรและผู้สนใจ
เท่าไหร่
ได้ศึกษาความรู้ด้านเทคโนโลยีและ
ได้
สาม
นวัตกรรมจากพื้นที่จริง 16 ฐาน
สามสามอัน ที่ไม่ใช่ห้ามห้าม
ว้าย
ความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อ
กินอันแก้ว
เอ้า
ไป
ต้องใช่ไหม
ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่ง
nutcha ได้หนึ่ง nutcha ก็กินหนึ่งเว้ย
ไม่
อังเปา
หลวง
เขากิน
ตายเองอ่ะ
อำเภอแม่วาง
เขาขอโยนก่อน
สาม
โดยเชิญถุง
แล้วกัน
เขากินสามหนึ่งสองสาม
พระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวง
ว้ายสามฉันมานี่
มอบให้แก่เจ้าหน้าที่และสมาชิกเกษตรกร
สี่ สี่เขาได้สี่อังเปาลูกเต๋าอยู่นี่
พร้อมกับมอบเสื้อกันหนาวพระราชทานให้แก่เด็กและเยาวชน
อย่าเพิ่งรีบกันนะ
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวงตั้งขึ้นเมื่อปี 2524 มุ่งพัฒนา
เขาขอกินก่อนอ่ะเขากินก่อนอังเปาอย่าเพิ่งกิน
เขากิน
และ
เขาได้
แล้ว
ส่งเสริมอาชีพให้
สี่
มานั่งกัน
เกษตรกร เพาะปลูก
แก
เราได้
พืชผักภายใต้มาตรฐาน
หนึ่ง
แกเอา
เกษตร
nutcha ก็
เก้าอี้ไหม
ปลอดภัย GAP
กินอัน nutcha ก็กินอันที่ได้ที่หนึ่งอันอ่ะ
ควบคู่กับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ อาทิ
เอาเก้าอี้ไป
ผักกาดหอมห่อ เบบี้ฮ่องเต้ เค้กกูสเบอรี่
เอ็งดูด้านบนดิ
นอกจากนี้ได้สนับสนุนการเรียนรู้งานโครงการหลวงในโรงเรียน
ไหนวะ <laughs> เอาไปไหน
เน้นการใช้ประโยชน์
ลง
จะเอาไป
ที่ดินอย่างถูก
มา
ไหน
กฎหมายและถูกต้องกฎหมายอย่างยั่งยืนตามโมเดลเศรษฐกิจ
เอาลงมา
BCG อีกราชานุญาตให้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ต่อไปไม่มีใครโยนเขาก็โยนก่อนแล้วกันเขา
ในการบำเพ็ญ
อ่ะแล้ว
ทนก่อนแล้วกัน
กุศลอุทิศถวายพระบรมศพ
เขายังไม่ได้โยนเลย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราช
ขอได้สาม
เขาโยนแล้วนะ
ชนนีพันปีหลวง ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง
โอเค
เฮ้ย
ในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์10
เล่นเสร็จแล้วเล่นซ่อนแอบปะ
ได้เลยเขาก็ได้สามเหมือนกัน
รูป จากวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการ
บายเลย
วัดพระนอนจังหวัดสุพรรณบุรี
เอาอาหารฉันมา
วัดขุนเขตจังหวัดปทุมธานีและวัดใน
โคโค่โคโค่
เจยเด
กรุงเทพมหานคร
ย
สองเขาได้สอง
ได้แก่วัดปากน้ำ วัดบพิตรพิมุข วัดอรุณราชวราราม
อะไร
วัดเทพธิดามหาวีระวงศ์จังหวัดสระบุรี และวัดในกรุงเทพมหานครได้แก่วัดบวรศิราชวราราม
แกเอาลูกเต๋าไป มันจะหมดแล้วอย่างเปาก็อยู่นิ่ง
วัดราชบพิตร
เปล่าใด
ๆอะไรอ่ะ
สถิตมหาสีมาราม
เปล่าใด
วัดอาวุธนิกสิตาราม วัดธาตุทอง วัดราชาธิวาสวิหาร
เอ๊ะเขาหลุด
วัดราชโสติการาม
เอาหลุด
วัดตรีทศเทพ และวัดโสมนัสวิหาร สวดมาติกาและสดับปกรณ์
ไอ้เปา
เวลา 17 นาฬิกา บริษัทปตท.จำกัดมหาชนโดยนายคงกระพันธ์
ชิงกับประตู
อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นประธานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบรมศพ
ติว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยบริษัทในเครือประกอบด้วย บริษัทปตท.จำหน่ายก๊าซธรรมชาติจำกัด
นัชชา
บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
แกอย่าแกล้งเพื่อนดิ
บริษัทโกลบอลพาวเวอร์ซินเนอร์จีจำกัด
นัชชา
อย่าแกล้ง
บริษัท
นัช
เพื่อนดิ
IRPC จำกัด
ชา
อย่าแกล้งเพื่อนดิ
มหาชน บริษัทปตท.
อังเปาเห็นไหม
น้ำมัน และการค้าปลีกจำกัดมหาชน
แบนนะเฮ้ย
บริษัทเอเนอร์จี้คอมเพล็กซ์จำกัด
อังเปาไม่อยู่
อย่าเพิ่ง
และ
โอ้ยแอบ
มองนะจ๊ะ
วัดจากจังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบด้วยวัดวังขาม
แล้ว
วัดสิริมงคลวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรและวัดพระไทยรวม
เขาพิมพ์บอกอังเปาก่อน อังเปา
10 รูป
ไอ้เปาก็อยู่เนี่ย
เปาอะไร
สวดมาติกาและสดับปกรณ์
อังเปาเล่นซ่อนแอบไหม
เวลา 19 นาฬิกากระทรวงการต่างประเทศโดยนายสีหศักดิ์พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ
เล่นไหม
เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม
ต่างประเทศทรงเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบรมศพ
แอบไปทั่วแมปเลย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
เล่นไหมเล่น
ใครจะ
พระบรม
ไหมเล่นไหม
เป็นอ่ะ
ราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เอ้ยมันเข้าไม่ได้
โดยมีพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราช
เอาไว้นี่ก็ได้
ใครอยากเป็น
รังสฤษฎิ์ และวัดโสธรวราราม
ฉันไม่อยากเป็น
สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระพิธีธรรมจากพระอารามหลวงส่วน
มันไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
ใครอยากเป็น
ภูมิภาค
ฉันไม่เอาแล้วจ้ะ
จำนวน 18 พระอาราม เข้าปฏิบัติศาสนพิธีสวดพระอภิธรรม
ใครอยากเป็นเศรษฐ
เขาหาที่แอบเจอแล้วนะจ๊ะ
พระบรมศพ แต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์
แต่ว่าฉันตกจ้ะ
อยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิ
2569 ร่วมกับพระพิธีธรรมจากพระอารามหลวงในเขตกรุงเทพมหานคร
เป็นไปเลย ไอ้เปาเป้หรอกเลย
มาเล่นเกม
เป็นเป้าเดาเล่นเล่นเด้า
ขณะที่คณะบุคคลและประชาชนทั้งจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ
เดาเค้นเช็นเข้า
ใช้เวลาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ไป
เออ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปี
ดูเร็ว เร็วเร็ว
เอาไหนดี
หลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หยุดหยุดหยุด หยุด
เช่น กองพันทหารช่างที่
กุดกุดกุด
202 กรมทหารช่างที่ 2 และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
nutcha เรามีอะไรจะให้
โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประสานการทำงานร่วมกันเพื่อ
อะไรเหรอ
แต่เองต้องหลับตาก่อน
อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างเต็มที่
ผมบอกเอาไหม
ให้การดูแลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติและปลอดภัย
แทงแทงเรียบร้อย
ทั้งการจราจร
อะไรแกทำอะไร
การแพทย์ฉุกเฉิน
ต้องเปามา
การรักษาความสะอาด
ดูกบสิ
ความปลอดภัย การจัดเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำจุดบริการ
ฮะตกอ่ะ
รวมถึงจุดพักคอย
แทง
และเส้นทางเข้าออกอย่างเป็นระบบ
เฮ้ย ไปเอาคิว
พร้อมทั้งบริการน้ำดื่มห้องสุขา
เอาขี้ไปกินโอเคเอาขี้ไปกิน
รถวีลแชร์รถกอล์ฟสำหรับผู้สูงอายุ
คิดเอง
ผู้พิการ และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
นะ
อยู่ไหน
พิเศษ
คะเราสู้กับอัง
กันวะ
ตลอดจนบริการยืมคืนเครื่องแต่งกายสุภาพ
เปาอยู่
เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้า
เรามองไม่เห็นใครเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ไปอย่างนี้อย่างนี้
กราบถวายบังคมพระบรมศพได้โดย
กันดีอาจีดีเดา ที
กินกินกิน
ไม่ ไม่
อะไรเขาเจอกบแก
ว่า
เขาเจอแม่แกแล้วเขาจะช่วยชีวิตแม่แก
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเกิด นี่ระวังแล้ว แม่แกจะขิดแล้วอ่ะ
เพื่อเล็ก
เสด็จมาทรงยกนางแมงเม่าคนนี้กระหม่อมได้หรือไม่
นะ คง
เจ้าแมงเม่า
เขาถึงจะรู้
มอบมาลัยของเจ้าให้